ค่ะเด็กๆ วันนี้ teacher จะพามาเรียนเกี่ยวกับ position นะคะ position ก็คือการบอกตำแหน่งที่อยู่หรือสถานที่ที่อยู่ของสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะทราบนะคะ position นั้นก็คือ on on แปลว่าบน หรือข้างบน in in ในหรือข้างใน under under ใต้ ข้างใต้หรือข้างล่างนะคะอย่างเช่นว่า เราอยากทราบว่านกอยู่ที่ไหนเนาะสมมติว่านกอยู่บนต้นไม้นะคะ เราอยากทราบว่านกอยู่บนต้นไม้ เราก็ตั้งคำถามด้วยการใช้คำถามว่า where where ที่แปลว่าที่ไหน where is is ที่แปลว่าอยู่นะคะ Where is the bird? Where is the bird? แปลว่านกอยู่ที่ไหน ในที่นี้บอกนกอยู่บนต้นไม้ ตอบแบบสั้นๆก็คือ on the tree on the tree หรือตอบแบบเต็มรูปประโยคก็คือ It is on the tree. It is on the tree นะคะนี้อยากทราบว่าหนังสืออยู่ที่ไหน หนังสือนะคะ หนังสือก็คือ the book ตั้งคำถามว่า where where is the book? Where is the book? มันอยู่ในกระเป๋า มันอยู่ข้างในกระเป๋านะคะ In the bag in the bag ตอบแบบสั้นๆว่า in the bag นะคะ ตอบแบบยาวเต็มรูปประโยคก็คือ It is in the bag. It is in the bag นะคะ ต่อไปอยากทราบว่าแมวอยู่ที่ไหน Where is the cat? Where is the cat? สมมุติว่าแมวอยู่ใต้โต๊ะ อยู่ใต้โต๊ะ Under the table under the table ตอบแบบเต็มรูปประโยคก็คือ It is under the table. It is under the table นะคะในระดับของเราก็จะให้แค่ 3 ตำแหน่งเท่านั้นก็คือ on in under นะคะ ถ้าในระดับโตขึ้นไปนักเรียนก็จะได้มีตำแหน่งเหล่านี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ การบอกตำแหน่งนั่นเองนะคะ วันนี้ teacher ไม่มีใบงานไม่มีสมุดอะไรให้นะคะ teacher จะให้นักเรียนอ่านนะคะ แค่อ่านหน้า 46 ค่ะ อ่านหน้า 46 ให้ teacher ฟังนะคะ หน้า 46 ของหนังสือเล่มนี้ Smile เล่มเขียวนะคะนักเรียนก็อ่านมาเนาะ การบอกตำแหน่ง Where are you? เห็นไหมคะ Where are you? Rats rats rats. Where are you? Where are you?
We are under a mat, under a mat, under a mat, ark ทำนองนี้นะคะ นักเรียนก็อ่านมาอ่านมาเรื่อยๆ teacher คิดว่านักเรียนอ่านได้นะคะ แล้วส่งคลิปการอ่านสั้นๆมานะคะ แล้วเจอกันในบทต่อไปค่ะ